วันนี้วันอังคารและเรามีข้อคิดที่ประหลาดประหลาดสักหน่อยนะครับคือ เขาบอกว่ายาโคบเนี่ย ได้ต่อสู้กับเทวดา ตั้งแต่ ตอนหัวค่ำจนถึงรุ่งสางแล้วก็เห็นว่า จะเอาชนะยาโคบไม่ได้ก็ทุบ ข้อต่อสะโพกของเขา แล้วเขาก็เดินทางกระโผลกกระเพลกมา บุรุษผู้นั้นก็บอกว่าปล่อยข้าพเจ้าไปเถิดแล้ว ยาโคบก็บอกว่า จะไม่ปล่อยจนกว่าเจ้าจะบอกว่าเจ้าเป็นใคร ยาโคบ บุรุษผู้นั้นยังถามยาโคบว่าท่านชื่ออะไร ยาโคบบอกว่าเขาเจ้าชื่อยาโคบ ชื่อของท่านนั้นจะไม่ใช่ยาโคบอีกต่อไปเทวดาบอกต่อไปก็จะเป็นอิสราเอล อิสราเอลนี่มีความหมายคือได้ต่อสู้กับพระเจ้านะครับ ได้กลายเป็นประเทศอิสราเอลจนถึงทุกวันนี้ ส่วนในพระวรสารนั้นพี่น้องครับเราได้เห็นพระเยซูเจ้า ที่เดินทาง รอบประเทศอิสราเอลนั้นน่ะ พระองค์ ไปเทศและก็ไปรักษา ทุกๆคนทุกแห่ง ในหัวเมือง ในหมู่บ้าน ไปเทศนาให้คนจนคนรวย คนที่ได้รับการศึกษาและคนที่ไม่ได้รับการศึกษาเลย เทศให้แก่คนที่เป็นคนดีและเป็นคนบาป แล้วก็ คนที่ปกติและไม่ปกติ ทุกคนนั้นเป็น ผู้ที่พระองค์ทรงรัก พระองค์ไปประกาศพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าให้แก่ทุกๆคนและรักษาเขา พี่น้องครับ ประชากร ที่พระองค์เดินไปเดินมาก็เห็นว่าเขานั้นน่ะ ไร้ ความหวัง ไร้ความช่วยเหลือ ก็เพราะว่าหัวหน้าของเขาก็คือซาดูสีและฟาริสีเนี่ยไม่ได้สนใจพวกเขามากเท่ากับเงินทองที่พวกเขาได้มาจากคนจนเหล่านี้ เพราะฉะนั้นพวกหัวหน้าของเขาก็คือคนที่ไม่มีแสงสว่างแล้วแล้วก็พาคนอื่นไปสู่ความมืด ประชากรจึงต้องเดินระเหระหนไปโดยที่ไม่มีหัวหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ ไม่มีพระสงฆ์ที่สนใจเขา ตอนนี้พระเยซูเจ้าจึงบอกกับศิษย์ว่า ให้สวดขอพระเป็นเจ้า เพื่อ จะได้มี บุคคลที่ดี ที่ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ในการปฏิบัติหน้าที่ แทนพวกเหล่านี้ เพราะว่าพวกเหล่านี้เป็นพวกที่ไม่ได้ช่วยประชากรแต่จะทำลายประชากรเสียอีก ดังนั้นเราจึงเห็นว่า พระองค์มาในฐานะเป็น ผู้เลี้ยงแกะที่ดีแล้วก็พระองค์ไม่ได้เป็นเหมือนกับคนที่เป็นลูกจ้างที่ทิ้งแกะเวลาที่มีปัญหาหรือมีศัตรูจะมาครับ พระองค์เมตตาพวกเขา เพราะว่าพวกเขา ลำบาก แล้วก็ เหมือนกับแกะที่เจ็บป่วย แล้วก็ไม่มีคนดูแล มากกว่านั้นอีกก็ยังมีปีศาจมาเบียดเบียน ในทางนี้เราก็จึงเห็นว่า เขาต้องการพระเยซูเจ้ามากที่สุด และพระองค์ก็อยากจะบอกว่า พระองค์อยากจะส่งคนงานไปเพื่อจะได้ดูแล พวกเขาแม้แต่ปัจจุบันนี้ ถ้าหากพระสงฆ์ ที่ออกไป ดูแลสัตบุรุษด้วยความเสียสละ แล้วก็ สนใจใยดีเขา ในทุกสถานการณ์เนี่ย พวกเขาก็โชคดี ก็เพราะว่า คนเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ที่ดูแลแทนพระเยซูเจ้า ผู้ซึ่งเป็นห่วงเป็นใย และต้องการใช้มือของพระสงฆ์ใช้ เท้าของพระสงฆ์ใช้ปากของพระสงฆ์ใช้ตาของพระสงฆ์ในการที่จะดูแล สัตบุรุษที่ กำลังมีความทุกข์ยากลำบาก พี่น้องครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ พวกเราเห็นว่า แต่ไหนแต่ไรมาไม่เป็นอย่างนี้เลยถ้าจะว่ามาแล้วก็คือลำบากที่สุดเพราะเราจะพบปะเราต้องใช้หน้ากากเราจะพูดอะไรกันก็ไม่ให้อยู่ใกล้กันเราจะไปไหนมาไหนก็ลำบากโรงงานหลายแห่งก็ปิด ทำให้คนงานของเราที่ไปทำงานอยู่ภาคกลางต้องกลับมาหรือว่าไม่มีงานทำ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการที่พระเยซูเจ้าได้ส่งพระสงฆ์มาอยู่ตามที่ต่างๆนั้นน่ะ ถ้าพระสงฆ์เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ แล้วก็ดูแลลูกแกะของพระองค์อย่างที่พระองค์ต้องการ พระสงฆ์ก็จะทำหน้าที่ให้กับความหวังแก่พวกเรา เป็นต้นในช่วงนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ